หากคุณคิดว่าชีวิตของคุณนั้น ประสบปัญหามากมายเหลือเกิน หลายๆปัญหานั้นถาโถมเข้ามาจนยากที่จะฝ่าไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีอุปสรรคมากมายเต็มไปหมด หากคุณรู้สึกว่าคุณท้อ หากคุณรู้สึกว่าคุณนั้นกำลังถึงทางตัน กำลังที่จะมองหาหนทางออก หรือว่ากำลังท้อถอยต่ออุปสรรคต่างๆที่มันถาโถมเข้ามา ผมอยากให้คุณมองผมเป็นตัวอย่างครับ และปัญหาที่คุณกำลังเผชิญนั้น มันไม่ได้ยากเกินที่คุณจะฝ่าไป และปัญหาแต่ละปัญหามันย่อมมีทางออกเสมอ ใช่ครับ ชีวิตเรามันจะเดินไป มันมักจะมีอุปสรรค เสมอ อย่างกับผมที่กำลังเผชิญในตอนนี้ ผมกำลังเผชิญมันอยู่ครับ ครับ